เราจะไปสัมภาษณ์ท่าน
ทาง คุณดิเรกจอมทองค่ะ
ดิเรกจอมทอง
เป็นผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะผู้ช่วยของสสมนตรีปาน้อยนนท์นะคะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของที่เขามีโครงการนะคะที่จะ เรียกว่าพัฒนาแหล่ง น้ำโดยเฉพาะคลองกุยหรือแม่น้ำกุยบุรีเนี่ยนะคะในทุกๆมิติเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและทางประวัติศาสตร์เขามีการนำ
ครับ ครับ
ทีมงานที่เกี่ยวข้องลงเรือสำรวจนะคะกันเมื่อวานนี้เดี๋ยวให้ทางคุณดิเรกได้เล่ารายละเอียดตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณดิเรกคะ
ครับ เล่าให้ฟัง สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับ
ครับท่านครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ แนวทางที่ได้มีการร่วมมือกันทั้งท้องถิ่นทั้งภาครัฐนะคะในส่วนที่รับผิดชอบกับการสำรวจคลองกุยบุรีค่ะทราบว่าทีมงานลงเรือกันเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อก็เท้าความอีกนิดหนึ่งนะครับเท้าความอีกนิดหนึ่งนะครับว่า
เท้าความหน่อย ค่ะ
ในเรื่องของการผลักดันเรื่องของคลองกุยบุรีนะครับอันที่จริงเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคลองกุยที่เราอยากจะชวนพี่น้องชาวประจวบคีรีขันธ์เราที่จะผลักดันกันนะครับ
ครับ
ผมมีอย่างนี้ครับผมมีข้อมูลอันหนึ่งนะว่า คือยิ่งเราไปสืบค้นนะฮะเราก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่าเอ้ยประจวบเราเนี่ยมีอะไรที่ยังดีๆอีกเยอะแยะเลยนะครับรวมทั้งคลองกุยบุรีนะครับรวมทั้งคลองกุยบุรี
ครับ
สภาพของเมื่อวานนะฮะก่อนที่เราจะ ลงเรือสำรวจเนี่ยก่อนหน้านั้นเราก็มีการประสานงานกันนะครับว่าเราจะทำยังไงที่จะยกระดับนะฮะแม่น้ำกุยบุรีหรือว่าเรียกคลองกุยบุรีก็ได้เนี่ยนะครับว่าให้หนึ่งอย่างน้อยเนี่ยให้คนประจวบเรานะฮะได้รู้ได้เห็น นะครับว่าบ้านเราเนี่ยคลองน้ำบ้านเราเนี่ยไม่ได้แพ้ที่อื่นเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เลยมีการประสานงานไปยัง ไปที่กรมเจ้าท่า นะครับด้วยเหตุผลที่ไปที่กรมเจ้าท่าเนี่ยก็ด้วยเล็งเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราผลักดันงบประมาณนะฮะผ่านทางจังหวัดผ่านทางท้องถิ่นเนี่ยก็เกรงว่าอาจจะเกิดความล่าช้านะครับก็เลยไปปรึกษากับทางท่านสสมนตรีปานุยนนท์นะครับว่าเรามีทางไหนนะครับที่จะผลักดันให้เกิดการปฏิบัติเนี่ยให้ไวที่สุด
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของการไป หารือในสภาผู้แทนราษฎรนะครับเมื่อวันที่ 17 ก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือจากทางกรมเจ้าท่านะครับให้ช่วยพิจารณานะครับมาศึกษาในเบื้องต้นให้เราหน่อยเพราะว่า
ครับ
โดยหลักการที่เราอยากจะทำเนี่ยเราอยากจะ ยกระดับคลองกุยบุรีให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเชิงอนุรักษ์นะครับหรือจะเป็นเชิงทางวัฒนธรรมก็ได้เพราะว่าตลอดลำน้ำเนี่ยมีสถานที่สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
หลายจุดอยู่เหมือนกัน นะครับเมื่อวานพอจะลงไปนะฮะ ก็ได้ไป กราบนมัสการนะครับท่าน เจ้าคุณนะฮะท่านเจ้าคณะจังหวัด นะครับว่าวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะลงไปสำรวจคลองกุยเนี่ย ด้วยวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะฮะก็ได้ไปกราบนมัสการท่านซึ่งท่านเนี่ยก็ท่านก็ได้ให้ความเมตตานะครับให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้รับความร่วมมือจาก อาสากู้ภัยนะครับมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏนะฮะกุยบุรีได้นำเรือท้องแบนนะครับ2 ลำก็ไปลงกัน ตรงหลังวัดกุยบุรีนะฮะจากตรงนั้นจะมีท่าน้ำอยู่ นะครับก็ได้ความร่วมมือจากทาง สำนักเขาเรียกว่าสำนักพัฒนานะฮะสำนักพัฒนาคุณจักรพันธ์นะครับเป็น ผู้อำนวยการสำนักงาน นะฮะจากสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าดูแลในเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับลำน้ำ
ครับ
นะครับทั้งจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี
อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีนายช่างนะครับ นายช่างประทีปนะฮะนายช่างประทีปซึ่งเป็นนายช่างที่ชำนาญในเรื่องของการขุดลอกนะฮะการที่จะพิจารณาให้คำแนะนำว่าลักษณะคลองเนี่ยลักษณะแบบนี้ควรดำเนินการอย่างไรไม่ให้กระทบกระเทือนกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ค่ะ
นะครับเรามีเป้าอยู่ ใน 3-4 ประเด็นนะครับว่าในการพัฒนาคลองกุยเนี่ยเราจะ พยายามที่จะไม่แตะต้องธรรมชาติเดิม
ครับ
นะครับเราจะไม่แตะต้องธรรมชาติเดิมนั่นหมายความว่าเราจะไม่มีการขุดลอก นะครับเราจะรักษาสิ่งเดิมเอาไว้รักษาระบบนิเวศเดิมเอาไว้นี่คือประเด็นที่1 นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่า เรานอกจากเราจะไม่ขุดแล้วเนี่ยเราจะทำการ clearing นะครับ clearing คือพูดง่ายๆก็คือว่า พวกเศษขยะลูกมะพร้าวกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับที่ขวางลำน้ำเนี่ยก็จะ clearing พวกนี้ออกนะครับอันนี้อันที่ 2อันที่3เนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ว่า
ครับ
นอกจากการ clearing ให้ดูสะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะ พิจารณาเรื่องของการนำหญ้าแฝก นะครับมาปลูกเสริมตามแนวตลิ่งในบางจุด นะซึ่งตรงการปลูกหญ้าแฝกเนี่ย เราก็คงจะทำในลักษณะของการเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักเรียนเยาวชนในพื้นที่
ครับ
นะครับผ่านจุดไหนก็อยากจะเชิญเด็กๆตรงจุดนั้นมามีส่วนร่วมในการดำเนินการนะครับอันนั้นคือประเด็นที่3ประเด็นที่4เนี่ย เมื่อเราได้ศึกษาข้อมูลนะฮะทั้ง3ข้อในเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ทางสำนักพัฒนาของกรมเจ้าท่าเนี่ย ก็จะสรุปรายงานแล้วก็แจ้งทางเรามานะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ
ครับ
เชิญนะครับเราจะเชิญหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางจังหวัดทางเทศบาลตำบลกุยบุรี นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่สำคัญที่จะลืมไม่ได้เลย ก็คือภาคประชาชน นะครับซึ่งที่กุยบุรีเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่ติดต่อประสานงานกันมาหลายครั้งนะครับ เรามีปราชญ์ชาวบ้านนะครับเรามีคนเก่าแก่ยุคเก่าเนี่ยที่มีความรู้ที่มี
อ่า ประวัติศาสตร์
องค์ความรู้มีหลายอย่างนะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยอยู่หลายท่านเราก็คงจะเชิญมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็เมื่อทุกอย่างครบเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมาประชุมแล้วก็ร่วมกันวางแผนวางกรอบแล้วก็กำหนดกติกาอันนี้คือเบื้องต้นครับเมื่อวานครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะความยาวของ คลองกุยแม่น้ำกุยบุรีนี่ที่ล่องเรือไปเมื่อวานนี้นี่ เราใช้ระยะเวลาล่องเรือประมาณนานไหมคะ
เมื่อวาน พอเริ่มลงเรือที่หลังวัดกุยนะครับแล้วก็
ครับ
ล่องไปจนถึงใต้สะพานข้ามถนนเพชรเกษม นะครับตรงนั้นจุดหนึ่งจะมีอุปสรรคนิดนึงหลังจากนั้นก็ต้อง ยกเรือข้ามไป นะครับแล้วก็ล่องไปถึง
ครับ
หลังวัดวังยาวนะครับหลวงพ่อเบิ้มนะฮะตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นจะมีสะพานรถไฟอยู่ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมง
อืม
นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราเป็นเรือที่ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับ
ครับ
คิดว่าจากจุดแรกไปจนถึงวัดบางยาวเนี่ยคิดว่าน่าจะเกือบ1 ชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับในตัวรายงานที่ทางกรมเจ้าท่าจะเสนอกลับมาเนี่ยจะมีข้อมูลในด้านไหนบ้างครับท่านครับ
ข้อมูลที่กรมเจ้าท่าจะไปพิจารณานะครับก็คือ
ครับ
ลักษณะของสวะของตลิ่งนะฮะในหลายรูปแบบเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรในแต่ละจุดอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองก็คือเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศเนี่ย ความสูงความลึกความกว้างของคลองของแม่น้ำเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
นะครับส่วนที่แคบเนี่ยก็ประมาณ15เมตร นะฮะในขณะที่ส่วนที่กว้างของแม่น้ำเนี่ยก็มีมากถึงประมาณ 30-40 เมตร นะครับก็จะมาดูพิจารณาดูว่าแต่ละจุดเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการรักษาระดับน้ำ นะครับเนื่องจากทางวัดตรงส่วนของที่เป็นวัดกุยตรงนี้เนี่ยหลังวัดกุยเนี่ยจะมีความสูงมากกว่านะฮะแล้วก็จะไปไหลลงทะเลผ่าน
ครับ
วัดอุตภเปา
อืมครับ
นะครับ ซึ่งในการทำตรงนี้เนี่ยคงจะต้องอาจจะมีการเสริมฝาย
อ่า
ในบางจุดขึ้นมาอีกนิดหน่อยฮะโดยเฉพาะตรงจุดใต้สะพาน
ครับ
นะฮะข้ามถนนเพชรเกษมตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นฝายธรรมชาติอยู่นิดนึงนะฮะเราอาจจะต้องเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ทุกอย่างดูดีขึ้นนะฮะนอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการรักษาระดับน้ำแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะเป็นฝายที่โครงสร้างใหญ่โตไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับคุณภาพน้ำตอนนี้อยู่ในระดับยังไงครับท่านครับ
ดูตามภาพดูใสๆดีนะคะ
คุณภาพ โอ้ยคุณภาพน้ำนี่ผมต้องเรียนคุณเฉลียวกับคุณสุรางอย่างนี้นะครับว่าผมฟังเมื่อวานเนี่ย
อ่า
ผมฟังผมก็ดีใจนะครับ
อ่า อ่า
ทางเจ้าท่านะฮะทางคุณจักรพันธ์ทางผู้อำนวยการสำนักเนี่ย แล้วก็ทุกท่านนะฮะคณะของเจ้าท่ามากัน4ท่านเมื่อวานเนี่ย ทุกท่านเนี่ยบอกอย่างเงี้ยนะครับว่าเคยไปทำในเรื่องของการพัฒนาลำน้ำแม่น้ำลำคลองเนี่ยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีไล่ไปจนถึงสุราษฎร์เนี่ยนะครับ
อืมครับ
ประสบการณ์ของทุกท่านหลายปีบอกว่า คลองกุยบุรีเป็นคลองที่ใสที่สุดสะอาดที่สุดแล้วมีความเป็นธรรมชาติที่สุดเนี่ยครับฟังผมฟังแล้วแบบ
อืม
อืม
โอ้นี่
อ่า
ก็ขนลุกเลยครับ
อ่า
คือ คือทาง เจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าเองเนี่ยก็ยังมีความรู้สึก เหมือนผมเมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับ ว่าไม่น่าเชื่อว่าคลองกุยบุรีบ้านเรามีอย่างนี้ด้วยเลยครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับดีครับดีครับ
ยัง
สภาพน้ำดีมากครับ
ยังต้นน้ำนี่เขาเริ่มจุดไหนฮะคลองกุยนะครับท่าน
คุณเฉลียวครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องต้นน้ำของคลองกุยนะครับ
ครับ อ่าครับ
คลองกุยเป็น โดยส่วนตัวผมเนี่ยในเรื่องของหลักวิชาการเนี่ยโอเคเราอาจจะไม่แม่นตรงนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่คุยกับทาง
ครับ
คนเก่าคนแก่คนโบราณนะฮะแล้วก็นักวิชาการเท่าที่คุยเนี่ยคลองกุยบุรีมีจริงๆมีต้นน้ำเนี่ยมาก็มาจากตะนาวศรีแต่มันเป็นคลองกุยเป็นลักษณะเหมือนน้ำซับอะครับ
อ๋อซึมออกมา
เป็นลักษณะเหมือนน้ำซับครับคือ
ครับ
คลองไม่เคยแห้ง
ครับ
นะฮะถ้าเราไล่ขึ้นไปเนี่ยเพราะผมเคยเดินสำรวจเหมือนกันเราไล่ขึ้นไป ตั้งแต่ตำบลกุยบุรีแล้วเลาะขึ้นไปจนกระทั่งถึงหาดขามนะฮะจนกระทั่งถึงหมู่บ้านรวมไทยถึงอะไรตรงนู้นเนี่ยมันจะไม่เป็นเหมือนที่อื่นครับคุณเฉลียวครับมันไม่ใช่ว่ามันมาจากลำห้วยที่เห็นว่าเป็นลำห้วยเป็นเรื่องเป็นราวไหลมารวมกันอย่างนั้นไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ
พอเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเชิงเขาเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นน้ำเลย
อืม
นะฮะแต่มันน่าแปลกตรงนี้ว่าแต่มีน้ำไหลตรงที่ฝายตรงหลังวัดกุยบุรีจะมีฝายเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
น้ำจะไม่เคยแห้งเลยครับคลองกุยจะเป็นคลอง
อาจจะมีตาน้ำอะไรออกมา
ใช่ครับใช่ครับเหมือนเป็นตาน้ำเหมือนเป็นน้ำซับไหลอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ
อืม
ครับโอ้อย่างนี้ในเรื่องของการ อนุรักษ์ฟื้นฟูเรื่องผืนป่าอะไรกันต่างๆก็สำคัญเกี่ยวเนื่องกันหมดเนาะในอนาคตเนาะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ นะ
นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่พอมีน้ำ
ครับ
อยู่ไหลอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ทำให้สภาพน้ำดีมันหมุนเวียนได้อยู่ตลอดนะ
ครับ อ่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ทำให้คนประจวบคีรีขันธ์เห็นความสำคัญของคลองแล้วก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องอื่นๆอีกมากมายหลายเรื่องนะ
อืม อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้มีที่เขาดูแลในเรื่องของคลองเขาแดงเนาะที่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งก็มีอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มเติมกิจกรรมขึ้นมาอันนี้ก็อีกใกล้ๆหนึ่งก็เนี่ยคลองกุยบุรีนะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่า
อ่า
ครับ
สนใจค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอ
มี
ค่ะ
ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่อัปเดตเมื่อไม่เกินครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับว่า
ค่ะ
ทางคุณจักรพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนะฮะ
ค่ะ
ได้โทรมาแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหลังจากเมื่อวานที่ลงสำรวจร่วมกันแล้วเนี่ย ท่านก็ได้รายงานเข้าไปที่กรมเจ้าท่าที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะผมยังไม่อยากตอบว่า 100% นะครับก็คือว่า
ค่ะ
คลองกุยบุรีในการพัฒนาตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นในปี 65 นี้เลย
โอ้
นะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางต้องเรียกว่าทางหน่วยเหนือนะครับก็คือ กำลังจะจัดสรรในเรื่องของงบเหลือจ่ายคืองบ 65
ครับ
นะครับมันจะเป็นงบของไตรมาสแรกของงบปี65นั่นก็คือว่ามันจะมีงบเหลือจ่ายเกิดขึ้นก็จะเดือนอะไรฮะตุลาพฤศจิกาธันวานะครับซึ่งอาจจะใช้ได้ในช่วงของเดือน มกรากุมภา
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็รู้สึกดีใจกับพี่น้องกุยบุรีไปด้วยนะครับว่า แทนที่เราจะต้องมาตั้งงบประมาณกันข้ามปีนะฮะ1 ปี 2 ปีเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราอาจจะไม่ต้องรอขนาดนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยภาระหน้าที่ของทางเราเนี่ยก็คือว่าต้องประสานงาน กับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะทั้งส่วนราชการกับภาคเอกชนเนี่ย
ครับ
ซึ่งก็คงต้องไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดอีกนะครับว่าขอใช้สถานที่ห้องประชุม
อืม
นะครับก็คงจะต้องมีการจัดประชุมเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำหนังสือขึ้นไปเป็นตามระเบียบราชการนะครับ นะแต่ว่าเบื้องต้นนี่มีการคุยกันโดยวาจาไว้แล้วว่า เราน่าจะได้สร้างเราน่าจะได้พัฒนาในหลายๆอย่างที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ในปี65นี้เลยครับนี่เป็นอัปเดตล่าสุดนี่นะครับ
โอ้
อ๋อ
เร็วทันใจดีจังนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
ค่ะไหนๆคุณดิเรกก็มาแล้วต่ออีกสักนิดนึงในมีเวลาเหลืออีกประมาณสัก7
ครับ
นาทีค่ะคุณดิเรกเรื่องที่เพราะคุณดิเรกก็เป็น คณะอนุกรรมาธิการแก้ไขปัญหาช้างป่าด้วยเห็นว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนได้ทางคณะกรรมาธิการได้เข้าพบกับท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในเรื่องของการแก้ไขปัญหาช้างเป็นยังไงบ้างคะความคืบหน้าส่วนนี้ค่ะ
อ๋อครับ วันนั้นเราไปพบท่านพลเอกประวิตรที่ สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะที่ศรีสมานเขาเรียกศรีสมานนนทบุรี วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเราต้องการเอา สรุปรายงานนะฮะสรุปรายงานของคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาช้างป่าเนี่ยซึ่งได้เข้าเล่ม นะแล้วจัดทำเป็นรูปเล่มทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปมอบให้กับท่าน นะครับอันนั้นคืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าเพื่อไปคุยกันในเรื่องของงบประมาณ นะครับเรื่องของงบประมาณเพราะว่าการแก้ปัญหาช้างป่าตอนนี้เนี่ยเรื่องยื่นให้กับทางสภาผู้แทนไปแล้วนะครับ
ครับ
รอการบรรจุเป็นญัตติในการอภิปรายในสภาผู้แทน นะครับทีนี้เนื่องจากตรงนั้นเนี่ยยังมีคณะกรรมาธิการหลายคณะที่ก็เจาะคิวกันที่จะอภิปรายอยู่นะครับ
ครับ
ก็เกรงว่าจะเกิดความล่าช้า ก็เลยไปนำเรียนท่านพลเอกประวิตรในฐานะที่ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็อีกอันหนึ่งท่านก็เป็นประธานมูลนิธิ นะครับป่ารอยต่อ5จังหวัด นะฮะก็ได้ไปนำเรียนถึงภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ภาพเล็กความหมายของภาพเล็กก็คือว่า ในการบริหารจัดการเรื่องของงบประมาณเรื่องของการดำเนินโครงการที่เราเคยคุยกันไปทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลานะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของกรณีเร่งด่วนอย่างเช่น งบประมาณอุปกรณ์สนับสนุนในการให้ พี่น้องอาสาสมัครผลักดันช้างป่าเนี่ยได้มีใช้ก่อนอย่างเช่นไฟฉายค่าน้ำมันรถเจ้าหน้าที่อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็จะไปขอ ท่านเนี่ยให้พิจารณาจัดสรรงบประมาณตรงนี้ลงมาให้ก่อน
ครับ
นะครับ วันนั้นพอดีไปผมมีโอกาสได้เจอคุณหมอล็อตเลยครับ
อ๋อค่ะ
อืม
นะฮะได้เจอคุณหมอล็อตแล้วก็เลยได้คุยกันเป็นส่วนตัวว่า เดี๋ยวหมอรัฐจะลงมากุยบุรีนะฮะแล้วก็จะมาคุยกันว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะพิจารณาดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับยังเป็นเรื่องดีอยู่นิดหนึ่งครับคุณเฉลียวครับคุณสุรางครับว่าประจวบคีรีขันธ์เราเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มของป่าแก่งกระจานนะฮะก็จะมีประจวบแล้วก็มีทางเมืองกาญจนบุรี
ครับ
นะครับปัญหาทางเราเนี่ยถ้าเทียบกับที่อื่นนะครับ พี่น้องประชาชนที่เฝ้าเวรเฝ้ายามนะคอยผลักดันช้างเนี่ยนะเป็นส่วนสำคัญเลย นะครับที่
ครับ
ทำให้ปัญหาช้างทางกุยบุรีเราเนี่ย ไม่รุนแรงเหมือนที่อื่น
อืม
นะครับ ของประเทศเราทั้งหมดเนี่ย ถึงตอนนี้นะครับเสียชีวิตไป18รายซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับทางป่าตะวันออกเนี่ยเป็นอะไรที่รุนแรงมากครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีช้างสีดอแดง
ค่ะ
นะครับซึ่งถือกันว่าเป็นช้างที่ตัวที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของเอเชียเลยนะฮะหนัก
ค่ะ
ครับ
7 ตันกว่า
อืม
ก็มาตายนะฮะมาตายซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเรื่องอยู่ครับมีหลายเรื่องอยู่ นะที่กำลังดำเนินการนะครับอันนี้คือภาพรวมที่ไปคุยกันวันนั้นที่กรุงเทพครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็นะทั้งเรื่องของช้างเรื่องของ ธรรมชาติเรื่องของการพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดนะคะก็คงจะต้องขอความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนช่วยกันนะคะในส่วนของทาง ผู้ที่มีหน้าที่ผลักดันงบนะก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนนะคะในส่วนท้ายสุดนี้อยากจะขอความร่วมมืออะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณดิเรกคะ
อืม ครับ
ครับก็คิดว่าคงจะอีกไม่นานนะครับ เราน่าจะมีโอกาสได้เชิญทุกฝ่ายในจังหวัดนะครับมาร่วมกันแสดงความเห็น
อืม
นะฮะผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการแสดงความเห็นในที่นี้เนี่ยก็คือเพื่อนนำไปสู่ทางปฏิบัติอย่าง ต้องเรียกว่าอย่างรวดเร็วและชัดเจน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่า Thailand Riviera เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ดี นะครับในขณะเดียวกันถ้าเรามาพิจารณาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเราเนี่ยต้องถามว่าถ้าเขาจะมาบ้านเรา นะครับเขาจะไปที่ไหนอย่างไรและเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเขาควรจะไปที่1ที่2ที่3ที่ 4เราควรจะมาจัดระบบกันนะครับทำให้ง่ายทำให้กระชับแล้วก็เดินให้ไว
ครับ ครับ
นะครับก็ที่สำคัญก็คือว่าก็ต้องใช้ สื่อก็ต้องรบกวนทางคุณเฉลียวทางคุณ สุรางเนี่ยนะครับในการประชาสัมพันธ์ที่เราจะมาทำงานร่วมกันครับ
ครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะเอาละคราวนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณดิเรกจอมทองค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณดิเรกค่ะสวัสดี
ยินดีครับ ครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็คอยติดตามความคืบหน้าในเรื่องต่างๆเป็นระยะระยะนะคะ
ครับเอา
ค่ะเพราะถือว่านี่ก็เป็น เป็นผลดีกับชาวประจวบของเราเองนะ
ใช่
ในส่วนของการเรื่องของการพัฒนาที่ยังจะคงในเรื่องของความสภาพแวดล้อมเอาไว้ด้วยนะคะแต่ก็ต้องให้มีความเข้าใจกันนะในแนวทางในความตั้งใจอันดีนะคะบวกกับข้อมูลที่คนในพื้นที่จะสามารถที่จะยอมรับได้นะคะ
อ่า แล้วก็ในเรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นอดีตเนี่ยคนรุ่นเก่าๆนะฮะที่อยู่กับคลองกุยบุรีมานะฮะคงได้มาเล่าเติมแต่งให้เป็นสีสัน
อืม ใช่ค่ะ อือฮึ
นะครับเพราะว่า Thailand Riviera เนี่ย นะครับ มาผ่านประจวบคีรีขันธ์แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ การท่องเที่ยวมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคลองกุยบุรีจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นักท่องเที่ยวสนใจหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนแล้ว
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่กับพวกเราในการที่จะวางแผน
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันนะฮะแล้วรายได้มันก็จะเกิดเศรษฐกิจก็จะดี
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพชีวิตคนก็ไม่ต้องไปทำงานไกลบ้านโอ้มันตามมาหลายเรื่องนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดิฉันเคยไปนั่งเรือ
นะ
ล่องคลองกุยกับทีมของ
อ่า
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะเมื่อประมาณสักปี
เหรอ
2500 เกือบๆ50อะ10กว่าปีที่แล้วอะ
โอ้ยคนนานนะคุณสุรังเนี่ย
<chuckles> คนนาน <chuckles> โอ้
เล่าไปเล่าไป
สวย
เหรอ
สวย สงบอะนะคะธรรมชาติ
อ่า
กับน้ำใสเพราะว่าทางสสจ.เขาก็จะไปดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมของน้ำไง
น้ำใส อ่า
นะคะเราก็ถือโอกาสตอนนั้นทำข่าวเนาะก็ลงไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ
สวยๆนะคะที่คลองกุย
เอา
ยังไม่คิดว่าจะมีน้ำเพิ่งทราบจากคุณดิเรกว่าที่คลองกุยว่าแม่น้ำไม่เคยแห้งไง
ไม่เคยแห้ง อ่า
นะตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเวลาขับรถเรานั่งรถผ่านข้ามสะพานนี่เราก็มองไหนน้ำอะไรเนี่ย
อ่า
อ๋อมีน้ำมีน้ำน้ำไม่เคยขาดที่คลองกุยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ ที่นี่เมืองสามอ่าวนะคะกับทีมงานสวทประจวบคีรีขันธ์ค่ะขอบคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังรายการผ่านช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยุแล้วก็เพจ Facebook ค่ะวันนี้ทีมงานค่ะคุณเฉลียวแก้วอาสาดิฉันสุรางค์บารมีและทีมเทคนิคคุณบดินทร์สง่าเพชรและคุณนรุจาปรีดีพวกเรานำรายการอำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร่วมเกาะติดสถานการณ์ทุกเรื่องราวทุกปัญหาแบบมีส่วนร่วมกับ FM 102.25 MHz 11 น.ถึง 12 น.จันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในรายการ ที่นี่เมืองสามอ่าว